ลูกค้าดาวเท่าไหร่ลดเท่านั้นค่ะ สูงสุดถึง 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่กี้นะคะ K&N AUTO CAR ค่ะ กับรถบ้านมือ 200% ค่ะ วันนี้พี่กี้นะคะจะพาชมรถ Prius นะคะ เครื่อง 1.8 ไฮบริดนะคะ มาชมด้านหน้ารถกันก่อนนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็นไฟหน้านะคะ ที่จะออกดีไซน์เข้ากับตัวรถให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ด้านข้างนะคะจะเป็นล้อแม็กทรงสปอร์ตค่ะ ให้ดูสวยงามนะคะ มีคิ้วกันสาดข้างบนนะคะ แต่งให้สวยงามค่ะ มาดูด้านหลังรถกันเลยค่ะ ด้านหลังรถนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Toyota ค่ะ นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ค่ะ ถอยหลังนะคะ 2 จุดนะคะ Toyota Prius ค่ะ คันนี้ค่ะ ไปชมด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ค่ะ มาดูภายในของ Toyota Prius คันนี้นะคะ ภายในนะคะจะกว้างขวางนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับสีทูโทนนะคะ สีเทา ตัดดำนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันค่ะ แล้วก็เกียร์นะคะ เขาจะออกแบบมาเป็นดีไซน์แบบนี้ค่ะลูกค้า แล้วก็มันจะมีวิทยุ AM FM MP3 ค่ะ ให้เล่นนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนรถคันนี้นะคะ ได้มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วนะคะ ลูกค้า สำหรับห้องโดยสาร Toyota Prius คันนี้นะคะ กว้างขวางนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กไปถึงหนุ่มสาวออฟฟิศค่ะ ใช้เก็บสัมภาระ เช่นกระเป๋าเดินทาง รองเท้าต่างๆ ได้ครบครันในคันนี้ค่ะ สำหรับราคา Toyota Prius คันนี้เสนอราคาอยู่ที่ 328,000 บาทค่ะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ของ K&N AUTO CAR นะคะ จะมี จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นค่ะ สูงสุดถึง 5,000 บาทค่ะ ยังไม่พอนะคะลูกค้า ลูกค้าดาวเท่าไหร่ลดเท่านั้นค่ะ สูงสุดถึง 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยังมีของแถมอีกนะคะ ของแถมก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ตลอดเต็ม 1 ปีค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีของแถมให้อีกค่ะ คือ กอง เปลี่ยนกองเครื่อง กองอากาศ น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนฟิล์มใหม่ทุกคันค่ะ วันนี้นะคะ พี่กี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ